แต่ที่จริงนะผมก็ชอบอาวุธที่สองนะมันมีเนี่ยนะครับ ปืนไฟนะฮะปืนมดนั่นนี่อะไร แล้วยืนจ้องตำรวจทำไม มีบั๊กเกมอย่างหนึ่งนะฮะพวกนี้ก็จอดนิ่งอ๋อไม่มีคนขับผมขึ้นเองก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไปดาวติดฮะ น่ะเห็นไหม ก็ถือว่าเป็นการขโมยรถอย่างหนึ่งนะฮะมันเลยขึ้น เพื่อให้การจราจรไม่ติดฮะแล้วก็วิ่งไปเลย ขับหนีตำรวจฮะ ซึ่งขับมาตรงนี้เอียดก็มีรถเหมือนกัน อย่าไปสนใจฮะกระบะเหมือนกันไปเลย โอ้ย ผมไม่รู้นะฮะคลิปนี้จะ on air เท่าไหร่ เพราะผมต้องไปตัดต่ออีกซึ่งขี้เกียจอยู่ เอียดนั้นผมจบรายการโดยการขับรถ ชนคนให้ดูแล้วก็ กระโดดฮะนี่ครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาในนี้นะฮะแล้วก็กระโดด ตุ้ม แล้วก็นั้นไปแล้วนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้นี่ครับนี่คือการบ๊ายบายฮะ ทำไมอ๋อมันไม่ใช่ปืนนั้นยิงรถเล่นนะฮะมาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮู้ฮู้